ดูมิลานนะครับ ลูกค้า มาติดไฟ หรี่ ไฟหรี่ครับติดไฟหรี่ แล้วก็ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวครับผม สายกาวก็ เอาเส้นดำนะครับเส้นดำตรงแจ็คมีสีดำนะครับผม ส่วนไฟเลี้ยวก็เอาเส้นสี สายกาวก็ลงตรงเส้นดำเลยตรงแจ็คนะครับสีดำ ส่วนสี ไฟเลี้ยวก็เป็นสีแดง สีแดงลงเขียวครับ สีแดงลงเขียวอันนี้ไฟหรี่นะครับอันนี้ไฟหรี่ ส่วนไฟเลี้ยวเป็นเส้นเหลือง เส้นเหลืองตรงแจ็ค เข้าเส้นตรงไฟเลี้ยวเลยนะครับ ตู้มิลาน นะ จะแปะ เป็นไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉิน ถ้าเป็นไฟหรี่ก็จะออกสไตล์นี้ครับ นี่ไฟหรี่ สวยงาม เพิ่มสีเพิ่มไฟครับ เรากำลังติดตั้งอยู่เนาะ Ukom Tune Up Service ครับ 0979474509ครับผมชอบก็กดไลค์กดติดตามจะมีคลิปใหม่ๆให้ชมนะครับผม ไฟเลี้ยวก็ต่อเข้าไฟเลี้ยวนะครับ สายสีเหลืองเข้าไฟเลี้ยวเลย ส่วนไฟหรี่ก็เข้าสีแดง สีแดงเข้าสีเขียว สีดำ สีดำก็เข้าสีดำเลยครับเข้าแจ็คนี่เลย ก็ติดอันเสร็จพิธีนะครับผม ชอบก็กด ติดตามนะผม ขอบคุณครับ